สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเราจะพา นักศึกษาไปเขียนโปรแกรมนะครับสำหรับตั้งเวลาปิดเปิดน้ำนะครับ หรือว่าปิดเปิดไฟนะครับ ก็ เริ่มแรกกันเลยนะครับ มีคำสั่ง forever นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง แอล อี ดี score นะครับ ตัวนี้เราจะให้มันโชว์ เวลานะครับ ให้โชว์เวลานะครับ เราอาจจะเพิ่มคำสั่ง wait เข้าไปอีกทีนะครับ wait wait นะครับ W A I T นะครับ ตัวนี้นะครับ wait แอล อี ดี matrix ready นะครับ คือรอให้มันทำงานจนเสร็จก่อนนะครับ ขึ้นวันที่และเวลาจนเสร็จก่อนนะครับ แล้ว ถึงค่อยทำตามคำสั่งของเรานะครับ ซึ่งวันนี้คำสั่งของเราจะอยู่ใน logic นะครับ จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ เป็น logic นะฮะ ใช้คำสั่ง if นะครับ if นะครับ if ดูแล้วก็ else เลยนะครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง logic นะครับใน เท่ากับนะครับตัวนี้นะครับ เราจะใช้คำว่า how นะครับ how คือเริ่มที่เวลาชั่วโมงก่อนนะครับ how เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เท่ากับกี่โมงนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามาจาก math นะครับ math นะครับ เติมตัวเลขเข้าไปนะครับ ว่าต้องการให้ how นี้เริ่มทำงานกี่โมงนะครับ เดี๋ยวเราทดลองอลองใส่ไปเก้าโมงก่อนก็ได้นะฮะ ทีนี้พอเก้าโมงแล้วจะให้ทำอะไรนะครับเราก็จะเติมสีสันเข้าไปหน่อยนะครับ ด้วยการใส่ แอล อี ดี สิบหกคูณแปด นะครับ ให้มัน ขึ้นข้อความนะครับ เราก็ไปลากบล็อกข้อความมาเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น lamp on lamp on ใส่ delay นะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้เห็นตัวหนังสือนะครับ แล้วก็สั่ง output หนึ่งนะครับ ก็ไปที่ ไอ โอ นะครับ เพื่อ เอาคำสั่งครับ write output หนึ่งนะครับ status นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น on นะครับเพราะต้องการให้ output หนึ่ง on นะครับ ตอนนี้คือสั่งให้ relay ทำงานนะ ทีนี้ relay จะไปขับหลอดไฟนะครับ หรือว่าจะไป ต่อกับปั๊มน้ำก็ได้หมดนะครับ ส่วน else นะครับ ก็ใส่ output หนึ่งเป็น off นะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองตอนแปดโมงก่อนนะครับ เพราะตอนนี้นาฬิกาในเครื่องมันแปดโมงนะครับ ครับนี่ครับก็จะโชว์วันที่นะครับ วันที่ขึ้นแล้วนะ แล้วก็ตามด้วยเวลานะครับแปดโมงสามสิบเก้านาทีซึ่งก็ตรงตามเงื่อนไขว่าแปดโมงนะครับ มันก็จะสั่งให้ แอล อี ดี on ขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะให้มัน off ก็คือต้องรอจนเป็น เก้าโมงเลยนะครับ ก็นานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งเวลาเป็นตัวนาทีเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนะครับ เพื่อจะให้มันหยุดทำงานเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันทำงานต้องทำงานถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับ จากแปดโมงเป็นเก้าโมงนะครับ ครับสำหรับคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มคำสั่งที่เป็นนาทีนะครับ ให้มันเช็คในระดับนาทีเข้าไปนะครับ ที่นะครับเข้าไปที่ logic นะครับ เอาคำว่า and มานะครับ and นะครับ ลากออกมาเลยนะครับ แล้วก็เอาชุดที่เป็นเช็คชั่วโมงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราจะเช็คชั่วโมงเท่ากับ แปด แล้ว และด้วยนะครับ และทีนี้เราก็จะและ และนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอา logic นะครับ นี่เราก็เอาคำว่า minute นะครับ เข้ามา minute นะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวเลขมาใส่นะครับ จาก math นะครับโดยที่เงื่อนไขของเราก็จะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ หรือใครจะใช้น้อยกว่าก็ได้นะครับ อันนี้จะลองตั้ง สี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าเวลาในเครื่องประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้เวลาเราอยู่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เราจะตั้ง สี่สิบห้า นะครับ อัปโหลดนะครับ ทดลองเลยนะครับนี่ครับ ตอนนี้บอร์ดรันทำงานแล้วนะครับ แปดโมงสี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ก็ไฟติด เดี๋ยวเราก็จะรอจนมันขึ้น แปดโมงสี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า ก็ยังทำงานอยู่นะฮะ มันต้องเป็น แปดโมงสี่สิบหก ครับ มันถึงจะหยุดทำงาน ตอนนี้ สี่สิบสาม แล้ว สี่สิบสาม แล้วนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งนาทีครับ ตอนนี้ แปดโมงสี่สิบสี่ นะครับ แหม เราตั้งเวลานานก็ต้องรอนานนะฮะ สี่สิบห้า แล้วนะครับ ทีนี้ตามเงื่อนไขมันคือเท่ากับนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ สี่สิบห้า ก็ยังติดอยู่นะฮะ จริงๆต้องขึ้นคำว่า lamp on นะครับ แต่ว่าเรา เราใส่ delay น้อยไปหน่อยนะครับ อ่าตอนนี้ดับแล้วนะครับ แปดโมงสี่สิบหก ดับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแก้โปรแกรมกันนะครับ โดยเพิ่ม delay เข้าไปนะครับ ตรงคำว่า lamp on นะครับ มาแก้ไขกันต่อนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เปลี่ยน delay ใหม่นะครับ delay สำหรับคำว่า lamp on นะครับ เดี๋ยวเราลองสัก สาม วินะครับ ใส่ สาม วิเข้าไปก่อนนะครับ น่าจะได้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มช่วงเวลานะครับ เพิ่มช่วงเวลา ตอนนี้เราเช็คแค่ แปดโมงนะครับ แปดโมงสี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คอีกหนึ่งช่วงเวลานะครับ คือให้เป็น สอง ช่วงเวลานะครับ ถ้าเป็นรดน้ำต้นไม้นะครับ อาจจะเป็นช่วงเช้าและช่วงกลางวันนะครับ หรือช่วงเย็นนะครับ เราก็จะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกนะครับ ก็อยู่ในโหมดของ Logic เช่นเดิมนะครับ ตรงนี้เราจะใช้คำว่า or แทนนะครับ or ที่แปลว่าหรือนะครับ หรือนะฮะตอนนี้เราเช็ค แปดโมงนะครับ แปดโมง เราก็จะหรือด้วยนะครับ Copy มาเลยนะครับ Copy นะครับ Copy มานะครับ how นะครับ ตอนนี้เราก็อาจจะตั้งเป็นสัก สิบห้า นะครับ สามโมงเย็นนะครับ แปดโมงกับ สามโมงเย็นนะครับ ให้มันทำงานนะครับ แล้วก็ลากไปใส่ในกรอบเลยนะครับ ทีนี้เวลาก็จะเป็นตัวชั่วโมงก็จะเป็น แปดโมงหรือบ่ายสามนะครับ แล้วก็และทีนี้และก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบห้า อันนี้ส่วนตัว สี่สิบห้า นี้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ว่าจะให้เป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะใช้เราจะต้องการลดน้ำอ่า สี่สิบห้า ก็คือเปิดไว้ สี่สิบห้า นาทีนะครับแต่ถ้าอยากได้น้อยกว่านั้นก็ลดจำนวนลงมานะครับ อาจจะเป็น สามสิบ นาที สิบห้า นาทีก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราลองใช้เป็นโปรแกรมรดน้ำนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ จาก lamp on เป็น pump on แทนนะครับ เราจะลองตั้งเวลาสำหรับการรดน้ำนะครับ อันนี้ก็คือรดน้ำ แปดโมง ถึง แปดโมงสี่สิบห้า นะครับ กับ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ทำงานนะครับ แล้วก็จะเพิ่มนะครับ ไฟโชว์ไว้หนึ่งอันนะครับ คือ output สอง นะครับ ให้มัน on ขึ้นมานะครับ คือ output หนึ่ง นี้เราก็เอาไป control relay นะครับ เพื่อไปควบคุมปั๊มน้ำนะครับ ส่วน output สอง นี่เราก็ทำเป็นไฟโชว์ไว้นะครับ ให้เห็นว่ามันทำงานอยู่นะครับ และเช่นกันครับ ก็ copy มานะครับ วางข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดไม่ตรงเงื่อนไขก็ให้ off ทั้งสองตัวนะครับ ครับทีนี้เราจะเพิ่มปลั๊กอินขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับปลั๊กอินนะครับเป็น I L E D สี่นะครับ I L E D สี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเอาไว้โชว์จำนวนนาทีที่ทำงานนะครับ สมมุติว่าเริ่มทำงานนาทีที่หนึ่งปุ๊บก็ให้ขึ้นนาทีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยจนถึงนาทีที่เราต้องการที่เราตั้งไว้นะครับ ครบนาทีที่ สี่สิบห้า ปุ๊บก็ จะได้รู้ว่าตอนนี้เราทำงานไปกี่นาทีแล้วนะครับ โดยคำสั่ง I L E D show number นะครับ show number นะครับ number ที่เอามาโชว์ก็คือจำนวนนาทีนั่นเองนะครับ ส่วน decimal place ตัวนี้นะครับ เราตั้งเป็นศูนย์นะครับ ให้เริ่มที่ตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ ในส่วนของ else นะครับ เราก็ต้องเอา คำสั่งของ I L E D มาอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ เมื่อมันหลุดเงื่อนไขมาแล้วนะครับ มันจะได้เคลียร์นะครับ เคลียร์ แอล อี ดี show นะครับ ให้มันเป็นศูนย์ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง อัปโหลดกันดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับ
มึงบริษัทชื่อมานำนะคะ
นี่นะครับ ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ยัง off อยู่นะครับ เดี๋ยวพอมันเช็คว่า ห้าสิบหก ตัวนี้เราจะเอาไว้โชว์นะครับว่ามัน ทำงานไปกี่นาทีแล้วนะครับ หลังจาก on นี่ on กี่นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้
ไป
สมมติว่า on มาแล้ว ห้าสิบหก นาทีนะครับ เดี๋ยวพอ ห้าสิบเจ็ด ปั๊บมันก็จะดับไปนะฮะก็จะหยุดทำงานนะครับ ตั้งไว้ที่ ห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบแปด หยุดนะครับ พอมาถึง ห้าสิบแปด นะครับมันก็
ชุติกามีใส
จะ off นะครับ
ทำไมมันบอกมึงเหรอ
อ่า
กูไม่ได้เปิด
เห็นไหมฮะดูนาฬิกานะครับ ตรงนี้นะครับ มันขึ้น แปดโมงห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งหลุดออกจากเงื่อนไขแล้วนะครับ ก็จะสั่ง off ทั้ง แอล อี ดี สี่ นะครับ เคลียร์นะครับ แล้วก็ สำหรับไฟโชว์ของเรานะครับ ก็จะ off ไปด้วยนะครับ
เออจริง
ทีนี้ก็ต้องรออีกทีหนึ่งตอน สามโมงเย็นนะครับ คือ สิบห้านาฬิกา ครับ และนี่ก็คือโปรแกรมที่เราเขียนเสร็จแล้วนะครับ ใครจะเพิ่มเติมใส่เสียงดนตรีนะครับ ใส่อะไรก็ตามสะดวกนะครับ อันนี้คือชุดการต่อที่เราจะใช้นะครับ เอาหนึ่งนะฮะ แอล อี ดี หนึ่งดวงนะครับ เอาสอง แอล อี ดี หนึ่งดวงนะครับ
เป็นไร
อันนี้จริงๆเอาเอาหนึ่งนี้เราก็ไปใช้กับรีเลย์เนาะ อันนี้แต่เราเอา แอล อี ดี ใส่โชว์ไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ไอ แอล อี ดี สี่ นะครับ เอาไว้โชว์ค่านาทีที่ทำงานนะครับ
อะไรนะ
ตอนนี้เราจะมาลองโปรแกรมกันนะครับ เราจะตั้งเป็นเวลา เก้าโมงนะครับ ตั้ง เก้าโมงนะครับ เก้าโมง ให้ทำงานถึง เก้าโมงสิบห้า นะครับ ครับ เปลี่ยนตัวเลขแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลองอัปโหลดกันนะครับ ทดลองครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เราตั้งเวลาไว้ที่ เก้าโมงนะครับเก้าโมงให้ทำงานนะครับจนถึงเก้าโมงสิบห้านะครับ ซึ่งตอนนี้เวลาเก้าโมงจะเป็นเก้าโมง ห้านาทีนะครับตอนนี้ปั๊มก็จะทำงานนะครับตัวนี้ปั๊ม สมมติว่าตัวนี้เป็นรีเลย์นะครับตัวนี้จะทำงานแล้วนะครับอันนี้ก็คือไฟโชว์ให้เราเห็นว่า ตอนนี้รีเลย์หรือปั๊มเรากำลังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือเวลานะครับนาทีที่ทำงานนะครับมันจะวิ่งไปเรื่อยๆจนถึงสิบห้านะครับแล้วมันก็จะดับแล้วก็ปิดระบบทั้งหมดเลยนะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับ เก้าโมงสิบหกนะครับก็ดับหมดนะ